ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2567 นะครับผม ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ครับ โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผมสำหรับสภาวะอากาศของบ้านเราวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับ เรามาดูแผนที่พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ดูจากแผนที่แล้วก็คาดการณ์ว่าฝนเริ่มเข้ามาที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โดยพื้นที่เสี่ยงภัยได้แยกออกเป็นสองส่วนนะครับ คือสีแดงหมายถึงบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่มีฝนตกหนักมากคือ 90.1 ถึงขึ้นไปนะครับ ส่วนสีเหลืองหมายถึงบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตร สำหรับพื้นที่สีแดง พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากนั้นได้แก่จังหวัดเชียงราย จังหวัดลำปาง จังหวัดพะเยา จังหวัดแพร่ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดน่านนะครับผม ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนัก สีเหลืองได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม นครราชสีมา ยโสธร ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ทางภาคกลางก็ได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดนะครับผม ส่วนทางภาคใต้วันนี้ไม่มีครับสำหรับลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยประจำวันที่ 30 กันยายน 2567 ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้พบว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและฝนตกหนัก ซึ่งอาจจะเกิดและฝนตกหนักซึ่งอาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วยนะครับสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรส่วนอ่าวไทย มีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า1เมตรนะครับขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผม ในช่วงวันที่ 30 กันยายนถึง 3 ตุลาคม 2567 ประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนจะมีลักษณะอากาศแปรปรวนเกิดขึ้นโดยมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนและมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคเหนือหลังจากนั้นอากาศจะเย็นลงกับมีลมแรงและอุณหภูมิลดลง 1-2 1-3 องศาเซลเซียสในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือด้านตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ประกอบกับจะมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับ เรามาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกา ของวันพรุ่งนี้นะครับผมโดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้ครับภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูน ลำปางพะเยาน่านแพร่ อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลยหนองคาย บึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้และกรุงเทพมหานคร ประจำวันที่ 30 กันยายน ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ สำหรับทางภาคกลางได้มีการคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี และสระบุรีนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35-36 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ส่วนภาคตะวันออกนั้น วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับ เลื่อนลงมาทางภาคใต้กันครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันออก หรือฝั่งอ่าวไทย วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และจังหวัดนราธิวาสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-36 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และจังหวัดกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 32-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตร 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับ เราขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ประจำวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2567 กันครับผม ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ โดยกรุงเทพมหานครและปริมณฑล คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 26-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-36 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับกรุงเทพมหานครได้มีการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าไว้ว่าวันที่ 1 ที่ 2 ตุลาคมสำหรับการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของกรุงเทพมหานครได้พบว่าวันที่ 1 ที่ 2 ตุลาคมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ระหว่าง 32 ต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียสนะครับส่วนวันพฤหัสวันศุกร์ ที่ 4 ตุลาคม นั้นคาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 ต่ำสุดประมาณไว้ว่าที่ 23 องศาเซลเซียสนะครับส่วนวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคมและ 6 ตุลาคมคือเสาร์อาทิตย์ คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่นะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 ต่ำสุดประมาณว่า อยู่ที่ 23 องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์ปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงล่วงหน้าของกรุงเทพมหานครคือตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาวันนี้จนถึง 7 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้คือวันที่ 1 ตุลาคมนะครับโดยคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางครับผมสำหรับกรุงเทพมหานครในเขตมีนบุรี เขตหนองแขมและเขตคลองสามวานะครับกรุงเทพมหานครวันนี้ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกน้อยครับผมเรามาดูวิเคราะห์โมเดลฝนโดยสายข้อมูลจาก windy.com กันครับผม โดยพบว่าช่วงเช้า จนถึงเวลาประมาณ 11 นาฬิกาพบว่าสภาพอากาศของประเทศไทย ค่อนข้างที่จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม อาจจะมีฝนตกโปรยปลายลงมาบ้างครับในบางพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคเหนือตอนบนนะครับส่วนภาคอื่นนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยครับผมรวมทั้งสปป.ลาวทางลาวตอนใต้ก็มีกลุ่มเมฆฝนน้อยนะครับ กลุ่มเมฆฝนจะมีตกโปรยปลายหรือครึ้มฟ้าครึ้มฝนหนักหรือครึ้มฟ้าครึ้มฝน อยู่ค่อนข้างเล็กน้อยจนถึงปานกลางอยู่แถวทางลาวตอนเหนือนะครับผมและอาจจะมี กลุ่มฝนตกหนักอยู่แถวนครหลวงเวียงจันทร์นะครับแล้วก็แขวงที่คาดการณ์ว่าจะมีกลุ่มเมฆฝนปานกลางอยู่ทางแขวงพงสาลีแขวงหลวงพระบางแขวงหัวพันนะครับสำหรับสปป.ลาวในช่วงเช้าครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนสำหรับ ประเทศไทยและสปป.ลาวก็จะเริ่มมีการสะสมและก็เข้าปกคลุมเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงเวลา 12 นาฬิกาครับผมตั้งแต่ 12 นาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับสำหรับประเทศไทยและสปป.ลาว มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นนะครับโดยเฉพาะในช่วงเวลา 13 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกามีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมค่อนข้างหนาแน่นนะครับผมเกือบทั่วทั้งประเทศครับสำหรับ ประเทศไทยและสปป.ลาว เรามาดูรายละเอียดกันเลยครับผมในช่วงเวลา 13 นาฬิกานั้นประเทศไทยเราก็มีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุม เกือบทั่วประเทศแล้วนะครับผมแต่ยังอยู่ในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางอยู่นะครับโดยเฉพาะทางภาคใต้นั้นก็เข้าปกคลุมเกือบทุกจังหวัดครับลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับผมคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลางครับสำหรับทางภาคใต้ส่วนกรุงเทพมหานครในเวลา 13 นาฬิกายังไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับกลุ่มเมฆฝนจะมีการก่อตัวขึ้นอยู่ทางภาคตะวันออกครับผม ทุกจังหวัดนะครับในลักษณะปานกลางครับผมคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกติดต่อกันนะครับผมสำหรับทางภาคตะวันออกตั้งแต่ 13 นาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับส่วนทางภาคกลางนั้นมีกลุ่มเมฆฝนอยู่จังหวัดแถวจังหวัดกาญจนบุรี นะครับจังหวัดกาญจนบุรีอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยานครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีแต่อยู่ในช่วงนี้ช่วงเวลา 13 นาฬิกายังอยู่ในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางอยู่นะครับผมส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น มีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมค่อนข้างปานกลางอยู่ตรงจุดศูนย์กลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแถวจังหวัดขอนแก่น จังหวัดชัยภูมิมหาสารคามจังหวัดอุดรธานีส่วนที่จังหวัดอื่นๆนั้นมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยครับยังอยู่ในลักษณะเล็กน้อยอยู่นะครับผมส่วนทางภาคเหนือ มีกลุ่มเมฆฝนลักษณะปานกลางเกาะกลุ่มกันอยู่แถวทางภาคเหนือ ตอนบนนะครับแถวจังหวัดน่านพะเยาจังหวัดเชียงรายครับผมส่วนที่อื่นๆนั้นจังหวัดอื่นๆนั้นมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยอยู่นะครับในเวลา 13 นาฬิกาพอเรามาดูในช่วงเวลา 15 นาฬิกาคือรอยต่อระหว่าง 14 นาฬิกา 15 นาฬิกา 16 นาฬิกานะครับผม 3 ชั่วโมงนี้ประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่น ตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักนะครับผมในบางพื้นที่นะครับแต่สำหรับทางภาคใต้นั้นในช่วงเวลา 14 15 16 นาฬิกาก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะปานกลางอยู่ครับปกคลุมอยู่ ทุกจังหวัดนะครับผม คาดการณ์ว่าถ้าตกก็ตกในลักษณะตกแช่ตกนานนะครับแต่ตกในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับผมสำหรับทางภาคใต้ทางภาคกลางกรุงเทพมหานครและภาคตะวันออกตลอดทั้งภาคอีสานส่วนใหญ่ของภาคอีสานจะอยู่ในลักษณะปานกลางจนถึงหนักนะครับกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมอยู่ครับผมโดยเฉพาะทางภาคกลางนั้นเกือบทุกจังหวัดครับมีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักนะครับในช่วงเวลา 14 15 16 อาจจะรวมไปถึง 17 นาฬิกาครับผมส่วนกรุงเทพมหานครมีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะค่อนข้างที่จะปานกลางครับสำหรับกรุงเทพมหานครในวันนี้ตั้งแต่เวลา 14 15 16 17 นาฬิกาครับผมส่วนภาคตะวันออกนั้นมีกลุ่มส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มเล็กน้อยครับส่วนภาคตะวันออกนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยครับแต่จะมีอยู่ในลักษณะปานกลางอยู่แถวทางจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจังหวัดสระแก้วนะครับผมสำหรับทางภาคอีสานนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเป็นปานกลางจนถึงหนักอยู่แถวทางจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์จังหวัดมหาสารคามจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดขอนแก่น จังหวัดอุดรธานีครับผมกลุ่มนี้รวมไปถึงจังหวัดชัยภูมิด้วยนะครับกลุ่มนี้จะอยู่ในลักษณะค่อนข้างตั้งแต่ปานกลางไปจนถึงหนักครับผมส่วนจังหวัดอื่นนั้นอยู่ในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับเช่นจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดอำนาจเจริญ ยโสธรมุกดาหารนครพนมบึงกาฬหนองคายจังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองบัวลำพูและจังหวัดเลยครับผมในช่วงเวลา 14 15 16 17 นาฬิกาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะปกคลุมไปด้วยกลุ่มเมฆฝนนะครับตั้งแต่บางจังหวัดก็เล็กน้อยบางจังหวัดโดยเฉพาะอีสานตอนกลางๆ จะอยู่ในลักษณะปานกลางจนถึงหนักครับผมส่วนทางภาคเหนือนั้นในช่วงเวลา 14 15 16 นาฬิกาพบว่า มีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยนะครับผมแต่ก็จะมีหนักอยู่แถวทางรอยต่อของตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมานะครับผมเช่นจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอที่เป็นแนวชายแดนนะครับแถวจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากครับผมส่วนที่อื่นในจังหวัดอื่นๆของภาคเหนือในช่วงเวลา 14 15 16 นาฬิกา มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยแล้วนะครับผมในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับส่วนสปป.ลาวนั้นโดยภาพรวม ในเวลา 14 15 16 นาฬิกาพบว่ามีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะปานกลางครับเข้าปกคลุม ทั่วทั้งประเทศเลยนะครับผมถ้ามีฝนตกคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกในลักษณะเล็กน้อยอยู่ถึงปานกลางครับแต่ก็จะมีเป็นหย่อมที่ค่อนข้างที่จะหนักอยู่ทางลาวตอนเหนือนะครับแถวพงสาลีแถวหัวพันแถวหลวงพระบางครับผมเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลาพอเรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกาก็พบว่าประเทศไทย และสปป.ลาวนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางลงแล้วนะครับแต่ก็จะมีเป็นกลุ่มเมฆฝนที่เป็นกลุ่มอยู่เกาะกลุ่มกันอยู่ในลักษณะปานกลางอยู่นะครับสำหรับประเทศไทยโดยภาคใต้ในเวลา 18 นาฬิกามีกลุ่มเมฆฝนน้อยแล้วครับแต่ก็อาจจะมีฝนตกเป็นหย่อมอยู่นะครับผมในบางพื้นที่ครับ เป็นเล็กๆครับผมตกโปรยปลายลงมานะครับสำหรับทางภาคใต้ในเวลา 18 นาฬิกาส่วนกรุงเทพมหานครก็อาจจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับผมแต่อาจจะหนักอยู่แถวจังหวัดปทุมธานีนะครับเป็นหย่อมหนึ่งครับผมส่วนทางภาคตะวันออกนั้น มีกลุ่มเมฆฝนก็ค่อนข้างเล็กน้อยครับอยู่แถวจังหวัดสระแก้วจังหวัดปราจีนบุรีนครนายกนะครับส่วนที่อื่นนั้นมีกลุ่มเมฆฝนน้อยแล้วนะครับผมส่วนทางภาคกลางช่วงเวลา 18 นาฬิกานั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนน้อยแล้วนะครับตลอดทั้งภาคเหนือด้วยนะครับผมมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยแต่ทางภาคเหนือนั้นมีกลุ่มเมฆฝนกระจุกหรือปกคลุมเป็นหย่อมอยู่แถวจังหวัดน่านและจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดพิษณุโลกจังหวัดเพชรบูรณ์แต่ก็อยู่ในลักษณะเป็นอำเภอนะครับ ตามแนวชายแดนที่ติดกับสปป.ลาวครับผมส่วนทางภาคอีสานส่วนใหญ่ก็มีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับโดยปานกลางจะอยู่เป็นหย่อมอยู่ครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนอยู่ที่ทางภาคอีสานตอนล่างก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับในช่วงเวลา 18 นาฬิกาแต่จะมีเป็นหย่อมอยู่แถวทางจังหวัดมหาสารคามจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดชัยภูมิจังหวัดขอนแก่นจังหวัดเลยจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดหนองคายจังหวัดอุดรธานีสกลนครกาฬสินธุ์จังหวัดนครพนมจังหวัดมุกดาหารจังหวัดยโสธรคือจังหวัดเหล่านี้จะเป็นหย่อมของความกดของกลุ่มเมฆฝนในลักษณะปานกลางอยู่นะครับผมเป็นหย่อมอยู่ส่วนจังหวัดอื่นนั้นมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยนะครับสำหรับภาคอีสานในเวลา 18 นาฬิกาส่วนสปป.ลาวนั้นส่วนใหญ่ก็อยู่ในลักษณะมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยครับทั่วประเทศเลยครับผมแต่ก็จะมี หนักอยู่ตรงหย่อมที่ติดกับ เป็นหย่อมที่ติดกับจังหวัดหนองคายนะครับจังหวัดหนองคายและจังหวัดเลยครับผมแขวงชัยบุรีนะครับเป็นหย่อมหนึ่งครับพอมาดูในช่วงเวลากลุ่มเมฆฝนในช่วงตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปก็จะอยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างที่จะมี ฝนเล็กน้อยนะครับผมเรามาดูโมเดลฝน ในเวลา 20 นาฬิกาพบว่าประเทศไทยโดยเฉพาะทางภาคเหนือได้มีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาปกคลุมอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับทางภาคเหนือส่วนทางภาคกลางกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสำหรับในช่วงเวลา 20 นาฬิกานั้นประเทศไทยก็ส่วนใหญ่ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนน้อยนะครับผมโดยเฉพาะทางภาคใต้ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับกรุงเทพมหานครก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนภาคตะวันออก ก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยครับผมภาคกลาง มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยเช่นกันครับ แล้วก็ภาคอีสานตอนล่างก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยแต่จะมีฝนตกหนักคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักอยู่ทางภาคอีสานตอนบนนะครับสำหรับประเทศไทยในช่วงเวลา 20 นาฬิกาแถวจังหวัดนครพนมบึงกาฬหนองคายอุดรธานีจังหวัดสกลนคร จังหวัดขอนแก่นจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดเลยครับมีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะปานกลางจนถึงหนักนะครับในเวลา 20 นาฬิกา ส่วนทางภาคเหนือนั้นในเวลา 20 นาฬิกามีกลุ่มเมฆฝนเข้ามานะครับผมในลักษณะ ปานกลางจนถึงหนักอยู่แถวจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดสุโขทัยจังหวัดแพร่จังหวัดลำพูนลำปางจังหวัดเชียงใหม่บางส่วนจังหวัดเชียงราย จังหวัดน่านพะเยานะครับผมเป็นกลุ่มหนึ่งครับที่คาดการณ์ว่าอาจจะเกิดฝนตกตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักนะครับผมสำหรับสปป.ลาวนั้นสำหรับสปป.ลาวนั้นในเวลา 20 นาฬิกาก็พบว่ามีกลุ่มเมฆฝน ที่เป็นกลุ่มเดียวกันกับที่บริเวณจังหวัดทางตอนเหนือของสปป.ลาวทางสปป.ลาวนั้น มีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักอยู่แถวทางแขวงบ่อแก้วแขวงหลวงน้ำทาแขวงชัยบุรีแขวงอุดมไซแขวงเวียงจันทร์ตลอดทั้งนครหลวงเวียงจันทร์ครับผมเป็นกลุ่มหนึ่งครับที่ต่อเนื่องมาจากของประเทศไทยนะครับกลุ่มเมฆฝนกลุ่มนี้ ส่วนที่อื่น ของลาวตอนเหนือนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับผมตลอดทั้งลาวตอนกลางก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยส่วนทางลาวตอนใต้นั้นมีกลุ่มเมฆฝน น้อยมากครับผมในเวลา 20 นาฬิกา เรามาดูการสรุป การพยากรณ์อากาศประจำวันของวันที่ 30 เรามาสรุปพยากรณ์อากาศประจำวันจันทร์ที่ 30 กันยายน ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬ หนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารจังหวัดมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ส่วนทางภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงมีฝนตกหนักบางแห่งแถวจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีและสระบุรี ส่วนทางภาคตะวันออกนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่มีลมกระโชกแรง ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด กรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่นะครับผม ส่วนทางภาคใต้นั้นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ในบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีและจังหวัดนราธิวาสนะครับผม ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่แถวจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและจังหวัดกระบี่ครับสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้โดยภาพรวมประเทศไทยของเราก็ยังมีฝนตกอยู่ในช่วงเวลาประมาณ 12 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกานะครับ ส่วนในค่ำคืนของวันที่ 30 รอยต่อวันที่ 1 ตุลาคมนั้นก็มีฝน ตกหนัก คาดการณ์ว่าจะตกหนักอยู่แถวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคเหนือนะครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม